เก้าห้าเต็มถัง
ว่าไป อียี่สิบห้าร้อยค่ะ กินเราแล้วเลย
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไปที่หนองคายกัน ตอนแรกกะว่าจะไม่ได้ไปไหนนะคะ แต่ว่าเพื่อนทักมาปุบปับมากก็เลยอ่ะไปเขามีคาเฟ่หนึ่งมานำเสนอเราก็เลยแบบว่าเออเบื่ออยู่บ้านอะร้อนมากก็เลยแบบอ่ะไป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 ตอนจะไปรับนาเดียตอนแรกอะชวนนาเดียมาว่าจะมาเล่นน้ำที่หน้าบ้านนาเดียบอกกำลังจะออกมาพอดีเราก็เลยว่าเออเดี๋ยวจะไปหนองคายจะไปหนองคายไปด้วยไหมก็จะไปรับนาเดียที่บ้านนะคะแล้วก็จะไปหนองคายกันเรามาดูกันว่าในการเดินทางวันนี้เราจะเจออะไรกันบ้างนะคะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันทริปปุบปับแบบนี้ต้องยกให้ตุ้ยนุ้ยเลยนะคะเพราะว่าชวนไปเที่ยวแบบปุบปับอ่ะเออแต่ว่าตอนนั้นก็คืออาบน้ำเสร็จพอดีก็เลยจะไปกันมาแล้ว
ขวดเล็กหรือขวดใหญ่ก็เลยเอาขวดเล็กมาให้
เออเขาเอาก่อนเลยสิบเท่าไหร่สิบบาทบอก
หกบาท
หกบาทตัวกินเขาไป
อืม
ทำไมมันไม่โฟกัสเลยโอ้นี่เด้คอยโฟกัสหาสู
มากูละสิบนะ
ตอนนี้เราจะไปรับนาเดียกันนะคะทุกคนทริปแบบเลาะงงๆไม่มีอะไรเลยดีกว่าอยู่บ้านนั่งเปื่อยๆ
เขาเรียนน้ำ
เออนาเดียถามมาไปไปแนวใดพี่ไปเล่นน้ำบ่ว่าสั่นกันเลยว่าไปคาเฟ่หรือว่าเฮาจะไปหา <laughs> แวะมองน้ำมีที่มันมีน้ำเล่น
เดี๋ยวอะไรจะไม่ก็ได้
<laughs> ทำกล้วยกันชอบ
โอ้โอ้ผู้ชายมาส่งเหรอ
อ้ายอ้าย
อ่ะยามหมดเด้อ
เลยเด้เอาก็ไม่เห็นนะเดี๋ยวนี่ตลาดน้ำโอ๊ยตลาดปลา
ฉันจุบดาบโอ้คนอะไรกันวะ
เออ
ซื้อของกลับบ้านก่อน
โอ้ปากดีมาก
อ๋อ
แม่เลยไมโครไปจักหน่อย
เรียกว่า
สวัสดีค่ะ เขาเคยนั่งคิดว่าว่าแบบเป็นหยังผู้หญิงผู้ชายต้องคู่กัน เขาก็นั่งคิดเดะ อยู่ผู้เดียวบ่ได้บ่วะ
ถูกสร้างมาแบบนี้
ใส่ไปก่อน ตรงนี้กันปะ
ตรงไปเลยพี่ว่าอยู่พูดละ
นี่ใช่ไหม
ตรงไปเลยอีก ยังยังตรงไปอีกเก้าร้อยเมตร
ก็ยังไง
ว่าบ่แม่นนี่บ่
ตรงไปเลยตรงเลยบอได้นี่มันบอกให้ตรงไปเลย
เอาไปเดียวก็เป้งวะ
ลงลงทาง มันลงปลาจะลงทาง
ตามแบบนาเดียนะ ก็ดังเลย นี่เด้
โอ้ เออ
จอดถ่ายรูปไปนี่เป็นตางามแท้
ลืม
เอ้าเท่ๆไง โอ้โห ป่ามาก
ตายแล้ว
เจ็ดร้อยเมตร
เจ็ดร้อยเมตร
คนเยอะมาก
คนเยอะเหรอ ป๊าดคนเยอะจัง มันแม่นคาเฟ่ที่อันดังๆอยู่ใน TikTok บ่เนี่ย <laughs> คนนำมา
เอาคอผีผีอยู่บ้านตรงนี้
เข้าไปข้างในกันนะครับ ที่กับการมาเยือนที่นี่ครั้งแรก เออ
พี่ตุ๋ยเขียนคิวบังตาว่าเต็มเลย
มันแบบว่า ไปไปมึงรู้เมื่อกี้เนี่ยตรงตรงกระเป๋านั่ง
ยายวะคันยายบอกได้
โอ้ยเอาหยังมาใหญ่ <laughs> ให้เวลาสาวๆ
เออยังไม่ไง
ตอนนี้ยังไม่เข้าไปสั่งอะไรเลยนะคะ ถ่ายรูปกันอยู่ นี่ชุดวันนี้นะ เปรี้ยวนิดนึงชุดวันนี้
แบบเพ้อๆไปเลย เนี่ย
จะไปอีกโซน จะไปเดิน อู้แต่ว่าคาเฟ่กว้าง กว้างมาก เดี๋ยวนะ โอเค
คือคือมั่วอะ
ว้าคาเฟ่กว้างมาก
เอา
เฮียมีคลิปแล้วเนี่ย สวยวุ้ สวยอะ
ติดตามได้เป็นยังไง
เวลาผ่านไป กี่ ไม่รู้นานแล้ว ยังไม่ไปสั่งน้ำเลย
นี่ได้ดูคาเฟ่ อุ้ยพี่ท่าพี่ดูดีแน่
นี่
นะ พี่ต่อต้องไปยืนด้วย
มาก อืม ไปหาของกินกัน มาที่แรกนะคะ จะไปที่บ้านต้นจาน ต้องไปน้ำเขื่อนอุบลรัตน์เฮา มาแล้วรอบหนึ่ง
ที่อ่านไปกรุณาอุดหนุนการแสดงอันนี้คุณจะอุดหนุนให้เป็นห้องดูด้วย อันนี้นมสดคาราเมลบราวน์ชูการ์ไข่มุกเฉาก๊วย
เออได้อยู่ เอ้า อ๋อ นี่ไงวันวันอาทิตย์เขาจะเกี่ยวข้าวแล้ว เอ้ยไม่ใช่วันจันทร์เขาจะเกี่ยวข้าวที่เขาจะปิดอ่ะ
หนูกำลังจะฟัง
อืม
เห็นไหม
อยากลง TikTok ไง เดี๋ยวเขาก็ถามว่าผู้สาวผมสั้น
โอ้ยไม่ถามแล้ว
สวยกล่องสวย สวยเลย
ใช่เดินเอาไปเล่น
เขาจะโอ๊ยกินยังสวย <laughs> ของอะไรยายอยาก
ไม่ได้ พี่กล้องทิชชู่เดี๋ยวป่ะ
ทิชชู่อุ้ย ศูนย์ เออ
ไม่คุณจะไลฟ์เหรอ
ของหน้าเดียล่ะ
ไม่เห็น
เอ้าหลอดเข้าไปใส่
อยู่ข้างล่างอยู่อยู่อยู่ข้างล่างอยู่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 ตรงเท้า อยู่ตรงเท้า
ดู ดูแนวกินด้วย
กระเป๋าไว้
นี่ของกินไข่เจียว
ที่ฉันกินเขาก้อนมูแล้ว
เอาเลย
จากที่คนวุ่นวาย
เออ
ที่มีคนมาเบิ่งเดี๋ยวบ่ล่ะพี่
มี เอ๊ะ อันนี้มันหล่น
เออลืมบอกว่าเป็นปั้น
เอ้า เออ พี่ก็บอก ปั่นปะ คือให้เย็นมาก
เดี๋ยวว่าได้
นี่อย่างวะ อืม แซ่บอยู่ให้อภัย
เดี๋ยวน้องเก่งมาแล้วนี่เดี๋ยวน้องเก่งโนหนึ่งมาแล้ว
อืม อร่อย อร่อย ให้อภัยได้
อะไรเอื้อนเดียวสวัสดีค่ะมีพี่ตาลด้วยนะเนี่ยเห็นไหมพี่ตาลเนี่ย พี่ตุ้ยด้วยเนี่ยเห็นไหมพี่ตุ้ยพี่ตาล
เอาก็ไปเห็นหน้า
เห็นพี่ตุ้ยกินเขา
เอ๊ะอันไป อันไปหาหน้าเดียว เออ
เอา เอาคุณเบอร์เห็นพี่ตุ้ยมาเลย
นี่กินเสร็จแล้วเรามา ถ่ายรูปกัน อ้าวแล้วเขาย่างไปปะ
ใช่ใช่
ตะไคร่อันจะไปรุมเนาะ คนนั่งตะคน
พี่อยู่เหนียดีแล้ว
ไม่ไม่โฟกัสอ่ะ
มันติดเตี้ยเนี่ย
ต้องงัดขึ้น งั้นต้องงัด
มืดจังสำหรับทริปนี้เราก็จะกลับแล้วนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากอีกแล้วนะคะ ไม่ได้มีอะไรเลย หน้าโคตรไอ้นี่เลย โคตรมัน ไม่ได้มีอะไรมากอีกแล้วนะคะทริปนี้ ทริป ง่อยๆโง่ๆนั่งรถมาไปกับถ่ายรูป โอเค บ๊ายบายค่ะ บาย อย่าลืมกด ถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย อุ้ย ตกลงนี่ไหมซองนี่ไหม